จัดมาครับผม กล้วยเยอะอยู่รอบนี้ คูณ 50 โอ้โห คูณ 50 ออก เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาเล่น Sweet Bonanza นั่นเองนะครับผมแต่จะไม่ได้มาใช้งบแบบมหาศาลอะไรแบบนั้นนะฮะเพราะว่าหลายคนคงจะมีงบแค่แบบไม่ถึงขนาดนั้นนะคือมันเยอะเกินไปนะฮะแล้วก็เผื่อหลายคนสงสัยว่า600 บาทเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมวันนี้นะครับเสี่ยจะมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้คุณผู้ชมเองนะครับผมงบ600 บาทครับผมนี่นะฮะแต่ว่าจะไม่ได้เล่นครั้งเดียวนะจะมาเล่นหลายๆรอบเลยสัก5รอบไปมาดูกันว่า1,000 บาทของเสี่ยเนี่ยเล่นซื้อฟีเจอร์600 บาทจะถึง5รอบไหมครับเสี่ยจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้ดูเองว่างบน้อยแค่600 บาทก็สามารถเล่น Sweet Bonanza ได้ครับมาครับ เดี๋ยวเสี่ยจะเป็นตัวแทนเองมาดูกันว่าจะถึง5รอบไหมใน600 บาทนะฮะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับดูเพื่อความเพลิดเพลินและบันเทิงครับผมเสี่ยจะมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านเองครับ มาครับ โอเคลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย โอ้ยอันนี้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับองุ่นอุ้ยมาเกือบแห้งอยู่แต่ไม่แห้งอะดีแต่มันไม่แห้งอะดี โอเค560 บาทครับผมโอ้โห เมื่อกี้ที่เสียงเงียบไม่ใช่อะไรนะ นั่งคำนวณคูณครับ <laughs> คำนวณไม่ทัน <laughs> โอเคครับผมรอบแรกเราได้กำไรมา55 บาทครับผมเกือบแห้งอยู่นะมาได้หลังๆครับเอาละครับรอบแรกเราได้กำไรนะครับ55 บาทครับผม600 บาทบอกแล้วแค่ครับว่า600 บาทเราก็เล่นได้นะครับผมไม่ใช่ว่า ต้องมีงบสูงๆแบบที่เสียทำคลิปถึง20,000อะไรเงี้ยมันหนักเกินไปนะสำหรับบางคนนะครับ และนี่ก็เสียให้เล่นให้ดูสำหรับคนที่งบน้อยทุนน้อยนะครับผม600 บาทก็เล่นได้นะครับได้กำไรมา55 บาทแต่อย่างที่บอกครับผมเสียจะมาเล่นให้ถึง5รอบครับผมมาดูกันว่า600 บาทเนี่ยจะถึง5รอบหรือเปล่านะครับ จะได้เพิ่มความมั่นใจให้คุณผู้ชมว่างบน้อยก็เล่นได้นะครับผมมาต่อเลยครับมาครับ อึ๊บแตงโมอุ้ยเกือบแห้งเกือบเสียแล้วแต่ไม่เสียนะครับได้แล้วครับตอนนี้เราได้กำไรแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยต่อเนื่องฮะ โอเคคูณ3ไปได้อยู่98 บาทครับผมคุณผู้ชม มาครับมาครับเสี่ยบอกแล้วไงครับ เสี่ยบอกแล้วไงครับรอบนี้ก็กำไรมาอีก51 บาทครับผมโอ้โหเกือบแห้งอยู่นะแต่ก็ยังเป็นกำไรครับผมบอกแล้วไงครับว่า 600 บาทก็เล่นได้นะครับนี่2รอบแล้วนะมาดูกันว่าอีก3รอบจะถึงไหมนะฮะ มาดูกันอีกรอบนึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็สามารถเล่นได้ตาต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ดูว่า600 บาทเนี่ยสามารถเล่นถึง5ครั้งเนี่ยแล้วจะได้กำไรหรือขาดทุนมากกว่ากันนี่เสี่ยจะมาเป็นคอนเทนต์นี้นั่นเองนะครับผมมาต่อครับรอบที่3ครับมาครับ อีกนิดหน้ากล้วยอุ๊ยเชอรี่มาเชอรี่น้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายเราไม่ยอมเลิกกันครับคุณ25ออกอีกด้วยนะครับ อุ้ยหัวใจไข่อันเดียวออกครับคุณผู้ชมเข้า39ครับ456 บาทครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับ583 บาทครับ เรา600นะอย่าลืมนะโอ้โหรอบนี้เฉียดครับเฉียดขาดอีกแค่17 บาทนะครับคุณผู้ชมก็จะนี่แล้วจะเข้าทุนแล้วนะครับแต่รอบนี้ถือว่าเสียกำไรไปเสียไป17 บาทครับผมไม่เป็นไรครับผมรอบที่3ครับเพราะว่าเราได้กำไรมาแล้ว2รอบแรกนะครับ เอาละครับ มันยังให้โอกาสเราเล่นรอบที่4ต่อครับผมมาครับรอบที่4ต่อเลยนะครับผมมาดูกันว่ารอบที่4เนี่ย จะไปต่อได้ถึงรอบที่5ไหมครับเท่ากับว่าตอนนี้ เราได้กำไรไป2แล้วเสีย17 บาทไป1นะครับผมมาดูรอบที่4ครับ มาต่อเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องรอช้าฮะ อีกนิดหน้าอีกนิดหน้าจะได้สุ่มต่อครับ โอเค9 บาทคูณเท่าไหร่เนี่ย นับอยู่คูณ19 171 บาทครับผมโอเค207 บาทแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาบเข้าให้โอ้โหรอบนี้เสียไป400 บาท ถือว่าเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมฮะ แต่มันยังให้เราได้สุ่มต่อครั้งที่5นะครับผมมาดูกันว่า รอบสุดท้าย600 บาทเนี่ย ตอนนี้เราเสมอกันนะเราได้กำไร2แล้วก็เสียไป2นะครับผมรอบเนี้ยรอบสุดท้ายเนี่ยครั้งที่5เราจะ ได้หรือเสียนะครับผมอ้าวล่ะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเพื่อทำให้ดูว่า600 ครั้งเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับผมและจะได้กำไรหรือเสียมากกว่ากันนะครับผมมาดูกันฮะได้กำไรมากหรือน้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ได้ไป2แล้วก็เสียไป2นะครับผมรอบนี้เป็นราวตัดสินนะครับผมราว battle นะ จัดมาครับผม โอ้ยเมื่อกี้คือดีใจนะคูณ50ออกอะ โอเคไม่เป็นไรครับรอบนี้ยังมีให้แก้ตัวอีกคูณ28 บาทบวก8ตังค์ฮะ8สตางค์ไม่ใช่8 บาท243 บาทเอาแล้วครับเอาแล้วคุณผู้ชมกำไรไหม กำไรไหม ปั๊บเขาให้เกือบแล้วฮะแต่มีคูณ50ออกครับคุณผู้ชมเท่ากับว่าเราเสียไป3นะครับแต่ว่า2รอบแรกเป็นกำไรนะครับนั่นแสดงว่า600 บาทนะครับผมแล้วรอบแรกได้กำไรเนี่ยรอบที่2ก็มีโอกาสอยู่นะครับผมแต่ถ้าได้แล้ว แนะนำว่าให้พักก่อนช่วงเวลาหนึ่งอย่าเล่นติดกัน5ครั้งนะครับผมแล้วนี้เสี่ยมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้คุณผู้ชมได้รับชมนะว่า เล่น600 บาทก็สามารถได้กำไรได้นะครับผมแต่ว่าก็ยังมีโอกาสเสียด้วยถ้าเกิดคุณเล่นต่อเนื่องหลายรอบแบบเสียนะครับผมนี่เสี่ยเป็นตัวแทนให้ดู5รอบเนี่ยเท่ากับว่าได้กำไรไป2รอบแล้วก็เสียไป3รอบนะครับแต่ว่าเรามีคูณ50ออกด้วยนะ ทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชมนะ มีคูณ50ออกด้วยก็ค่อนข้างจะเดือดๆหน่อยนะแต่ว่าแค่แตกแค่กล้วยไงกล้วยมันแค่บาทเดียวฮะทำให้ดูแล้วครับว่า600 บาทก็สามารถเล่นได้นะครับผมได้กำไรมาอยู่2เกมแรกนะฮะอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยเพราะว่าด้วยความที่มันซื้อทุน600 บาทนะครับอย่างที่บอกครับผมเราจะมีเทคนิคบอกนะว่าควรซื้อเท่าไหร่ยังไงถึงจะได้เยอะถึงจะมีประสิทธิภาพแล้วแบบดูมั่นใจมากกว่านะครับเรามีเทคนิคบอกนั่นเองนะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เสี่ยมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า600 บาทก็เล่นได้หรือเปล่านะครับ เผื่อใครถามว่างบ600 บาทเนี่ยเล่นได้ไหมนี่ครับเล่นได้นะได้กำไรอยู่2รอบนะครับแต่ว่าอย่าเล่นติดกันเกินไปนะครับผมมันจะเป็นแบบเสียนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับเสี่ยมาเล่นให้ผู้ชมได้รับชมกันครับดูความเพลิดเพลินสนุกสนานกันไปนะครับผมมันต้องมีได้แล้วก็มีเสียนะครับผมแต่ว่าเราก็ได้ติดต่อกันมา2รอบเลยนะ และหากใครที่อยากรู้ว่าเทคนิคนั้นอ่ะเป็นยังไงเฮ้ยเทคนิคอะไรวะต้องซื้อเท่าไหร่ยังไงอยากรู้เล่นเวลาไหนสามารถแอดไลน์แอดของเสี่ยน่ะสอบถามได้เลยนะครับผมซึ่งลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้มีลิงก์ไลน์แอดอยู่นะครับอยู่ลิงก์หนึ่งนะครับหรือว่า ก็มีชื่อไลน์แอดด้วยใครสามารถก๊อปไปได้เลยหรือว่าใครสะดวกอยากสะดวกรวดเร็วทันใจก็คลิกที่ลิงก์เพื่อแอดไปได้เลยครับเป็นลิงก์ไลน์แอดครับหรือว่าจะแอดไปขอเทคนิคแล้วก็ขอวิธีการเข้าเล่นเจ้าเกม Sweet Bonanza ก็สามารถแอดไปสอบถามได้เลยนะครับผม เอาละครับแล้วสำหรับวันนี้นะเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ